หมี่เกี๊ยวลูก วันนี้ป๊าป๊าไม่รู้ว่าหนู จะรู้ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำไหมนะ แต่สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป๊าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ
เรียกได้ว่ากลายเป็นนาทีบีบหัวใจจริงๆค่ะ เพราะว่าทางด้านของคุณกันจอมพลังเนี่ยออกมาปล่อยโฮเลยนะคะ แล้วก็ฝากคำพูดถึงน้องหมี่เกี๊ยวที่เป็นลูกสาวค่ะ คือหลายคนก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะ ผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าเราจะพาไปเกาะติดประเด็นร้อนประเด็นดราม่านะคะสำหรับเรื่องราวของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะ หลังจากที่ทางด้านของคุณกันจอมพลังเนี่ยได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงถึงเรื่องเงินบริจาคต่างๆนะแล้วก็มีการออกมาโชว์เป็นเอกสารทั้งหมด ซึ่งทางด้านของคุณกันเนี่ยก็มีการเดินทางไปยื่นหนังสือคำร้องค่ะเพื่อให้ตรวจสอบทางด้านของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ที่ตัวเองเป็นคนก่อตั้งนะคะเพื่ออยากจะให้เป็นบรรทัดฐานให้กับมูลนิธิอื่นๆ หลังจากที่ถูกตั้งคำถามเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็เรียกได้ว่าในเรื่องของการจัดการบริหารเงินบริจาคนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณกันจอมพลังเนี่ยก็มีการไปหลังจากที่พูดคุยกับสื่อมวลชนอะไรชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะคือหนึ่งในประเด็นสำคัญที่หลายคนก็แน่นอนค่ะว่าถูกแบบเหมือนพูดถึงแล้วก็อยากรู้ด้วยเหมือนกันนะคะนั่นก็คือประเด็นเรื่องของเงินบริจาคหลังจากที่มันมีการเชื่อมโยงมันมีชื่อเชื่อมโยงกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะทำให้บางส่วนของคนที่บริจาคเงินเข้าไปกับมูลนิธิคุณกันจอมพลังเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่พอใจแล้วก็เหมือนว่าตัวเองอ่ะโดนหลอกนะคะโดนถูกหลอกให้โอนเงินโดยใช้ชื่อของคุณกันจอมพลังเนี่ยเป็นจุดดึงดูดในการที่จะต้องบริจาคไปหรือเปล่าหลายคนรู้สึกว่า ไม่แฟร์แล้วเขาคิดแบบนั้นไปแล้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นเพราะเขาเหมือนว่าออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนคิดแต่ด้วยความที่บางคนเขาก็เสียความรู้สึกไปแล้วนะคะซึ่งคุณกันจอมพลังก็ยืนยันกับเรื่องนี้จริงๆค่ะว่าตัวเองเนี่ยก็ได้มีการชี้แจงละหลักฐานก็เอามายื่นละที่เหลือก็เป็นไปตามกระบวนการนะคะแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจแล้วตัวเองเนี่ยไม่เคยรู้สึกเสียดายเลยที่เคยช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดแต่ในวันเนี้ยจะต้องมีการยุติบทบาทแล้วเพราะได้ช่วยชีวิตหลายคนไปแล้วตรงนั้นก็ถือว่าอันนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วตัวเองรู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้ลงมือทำผมเนี่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนผมรู้ดีว่าทำอะไรอยู่และทำอะไรลงไป แต่แค่ทุกคนแบบว่าเห็นเอกสารเมื่อเช้าที่เปิดให้ดูนั่นก็คือเรื่องจริงนะ ถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยเราต้องเละแน่ๆ แต่ถ้าหากว่าชัวร์เนี่ยผมจะผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม ซึ่งตรงนี้เองคุณกันก็มั่นใจในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เอาเอกสารเนี่ยไปยื่นต่อกระทรวงมหาดไทยอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้ว ในขณะนั้นค่ะคุณกันจอมพลังเนี่ย ระหว่างที่มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าความรู้สึกหลังจากที่เมื่อเช้าไปแถลงปุ๊บแล้วก็เอาเอกสารมายื่นเพื่อพิสูจน์ตัวตนพิสูจน์ความโปร่งใสแล้วเนี่ยคือด้วยความที่แบบว่ากลั้นตาไว้ไม่อยู่นะคะ ก็มีอาการน้ำตาคลอเนื่องจากว่าบางทีนะนักข่าวก็ถามนะอยากจะพูดอะไรถึงลูกสาวไหมอยากจะฝากอะไรถึงลูกสาวหรือเปล่า ก่อนที่คุณกันเนี่ยก็จะมีการร้องไห้ออกมานะคะผู้สื่อข่าวก็บอกยังไงดีล่ะ คือเขาก็พูดถึงลูกสาวค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ยเอาจริงๆคือสละเวลากับลูกมามากแล้ว เวลาที่ผมอยู่กับลูกทุกวันเนี่ยคือเวลาที่ผมอยู่กับลูกเนี่ยแทบไม่มีเลย วันนี้ถามว่ามันจะมีสักกี่คนที่ทำแบบนี้ เชื่อว่าก็คงมีแหละ แต่ตัวเองนี่แหละเป็นคนหนึ่งที่เอาเวลาของครอบครัวเนี่ยมาเสียสละให้กับสังคม แล้วยอมรับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตัวเองทำพลาดกับครอบครัวมากๆ ที่ไม่เคยมีเวลาให้พวกเขาเลย แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยห้ามตัวเองในการช่วยสังคมนะ ตัวเองเนี่ยก็เลยอยากจะนำเวลาที่พักผ่อนตรงนี้ที่เวลาที่ไม่ได้ไปยุติบทบาทในตรงนี้นะคะ อยากนำเวลาตรงนี้แหละไปทุ่มเทกับครอบครัวมากขึ้น ไปอยู่กับครอบครัวมากขึ้น แล้วก็ฝากถึงลูกสาวนะคะโอ้โหก็คือน้องหมี่เกี๊ยวนะคะ บอกว่า หมี่เกี๊ยวลูก วันนี้ป๊าป๊าไม่รู้ว่าหนูจะรู้ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำไหมนะ แต่สักวันที่หนูโตขึ้นเนี่ย หนูจะภูมิใจในตัวป๊าป๊าและสิ่งที่ป๊าป๊าทำ การทำความดีมันยาก และในระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรค แต่หนูจะรู้ว่ามีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ ถ้าหนูเดินเส้นทางเดียวกับป๊าป๊า หนูจะต้องแข็งแกร่งมากกว่าป๊าป๊า เราไปฟังเสียงคุณกันค่ะ
มีเกี๊ยวลูก วันนี้ป๊าป๊าไม่รู้ว่าหนู จะรู้ <laughs> ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำไหมนะ แต่สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป๊าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป๊าป๊าทำการทำความดีเนี่ยมันยาก นะมันอาจจะยากที่ในระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรค แต่อยากให้หนูได้ย้อนดูวันที่โตไปข้างหน้าถ้าหนูได้เห็นผลลัพธ์ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ มันช่วยคนได้จริงหนู มันมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ นะ ถ้าหนูจะเดินทางเดียวกับป๊า หนูต้องแข็งแกร่ง ให้ได้มากกว่าป๊าให้ได้กว่าป๊า แล้วถ้าป๊าอยู่ถึงวันนั้นที่หนูทำ ป๊าก็จะเดินกับหนูและสนับสนุนหนู เดี๋ยวจะหาเวลาให้นะลูก เขา ทำง่ายเขาชี้อยู่ชี้ไปของมูลนิธิได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีความโปร่งใสหรือไม่ถูกต้อง ผมเชื่อว่าที่ตรงนี้ไม่มีใครกล้ามายืนตรงนี้นะครับก็เลือกว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ ผมมั่นใจแล้วก็ดูแลทางนี้โดยตรง เราใหม่ทุกคนเราใหม่หมดครับแล้วเรามาด้วยความที่ เราอยากให้มันเร็ว ร้อนนะครับก็เป็นเรื่องจริงครับนะผมไม่ว่าใคร จริงทำให้ผลกระทบหลายคนแล้วก็เกิดกระทบต่อตัวผมด้วยนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นผมเอาชื่อเข้ามาก็จริงๆก็ต้องเอาถ้าพูดกันตามผู้ชายครับผมต้องขอโทษครับ ผมต้องขอโทษที่ทำให้ได้รับผลกระทบครับมันคิดน้อยอ่ะผมจริงมันก็แค่เร็วอ่ะมันไม่มีอะไรเลยครับจริงๆมันแค่เร็วแค่ต้องการให้ มูลนิธิ ได้ออกมาทำงานแล้วก็ภารกิจก็แค่เห็นว่ามันตรงกัน แล้วก็เราไม่ได้คิดจะล้มเลิกอะไรอ่ะก็แค่ใส่ให้มันเร็วแค่นั้นเอง นะหลายคนผมอาจจะมีผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับ ที่ทำอะไรบางครั้งอาจจะเอาเร็วเข้าว่านะครับอาจจะ ไม่ได้คิดเยอะ ซึ่งก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความผิดพลาดได้ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่โอนเข้ามาในมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ โอนมาเพราะไม่ได้มองว่าประธานเป็นใครเลยมองแค่ว่ามูลนิธินี้นำเงิน ไปใช้ประโยชน์ให้กับสังคมไปช่วยทหารจริงๆหรือเปล่าไปช่วยตำรวจจริงๆหรือเปล่าแล้วเราก็ทำแบบนั้นนะทุกคนก็เห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์นะอันนี้ไม่ใช่แค่ผมพูดนะชาวบ้านก็พูด ผมเชื่อว่าทุกคนโอนมาแบบนั้นแล้วก็เห็นผลงานจริงๆถ้าเป็นม้า นะอย่างที่บอกผมไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ส่วนตัวผม นะครับไม่ได้เป็นนอมินีใครแล้วก็ไม่ได้ไปทำเพื่อใคร เราทำทุกคนเห็นผมไปอยู่ในป่าทุกคนเห็น นะไปอยู่เห็นห้องน้ำได้แก้ปัญหาห้องน้ำได้แก้ที่นอนนะได้ทำถนนนะครับได้จัดทุกอย่างให้กับทหารนักข่าวที่อยู่ตรงนี้หลายท่านเคยไปลงหน้างานกับ ทุกคนเห็นครับเพราะว่าผมทำงานจริงจังขนาดไหนเดินทางในป่า6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงติดต่อข้างนอกไม่ได้ ผมก็เลือกที่จะทำเสี่ยงขนาดนั้นผมก็ไปไม่เสียดายครับ ผมไม่เสียดายเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้ทำไปในพื้นที่ชายแดนได้ช่วยชีวิตคนไปแล้วมัน success ผลงานไปแล้ว ทหารที่อยู่ในบังเกอร์ตรงปราสาทตาเมืองธมวนเป็นร้อยๆคน ตอนกระสุนใหญ่ตกลงมา ทุกคนรอด เพราะบังเกอร์ผมเขาบอกแบบนี้นะเขาก็ออกมาโพสต์ผมฟังแค่นี้ผมดีใจแล้วครับน้องๆทหารที่ต้องเดินแบกน้ำ วันละ8 ชั่วโมงไปกลับหลายรอบ นะทำอย่างนี้มาหลายหลายปีผมได้ทำถนนจนทุกวันนี้เขาไม่ต้องแบกแล้ว น้ำไปถึงหน้าฐานเขาแล้ว จากที่เขาไม่มีห้องน้ำเขาได้มีห้องน้ำจากไม่มีที่นอนเขาได้มีที่นอนไม่มีไฟไม่มีน้ำผมทำถังน้ำเข้าไปเป็นร้อยๆถัง ถนนหลายเส้นสามารถช่วยชีวิต คนให้รอดได้ ให้มีคนเข้าไปช่วยพวกเขาได้ ผมไม่เคยเสียดายเวลา พวกนี้เลยครับ ผมภูมิใจมากแล้วก็ยินดีมากๆ ที่ได้ทำลงไปครับ ขอบคุณมาก ผมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน ผมรู้ดี ว่าทำอะไรอยู่และทำอะไรลงไป แค่ทุกคนเห็นเอกสารเมื่อเช้าทุกคนที่เปิดให้ดูมันคือเรื่องจริง ถ้าเราไม่ชัวร์ ถ้าผมทำมั่วผมต้องโดนแบบวันนี้ แล้วผมจะเละ แต่ถ้าผมชัวร์ผมโดนแบบวันนี้ แล้วผมจะผ่านมันไปได้อย่างสง่า ก็วันนี้เป็นบรรทัดฐานใหม่ด้วย นะของหลาย ๆ มูลนิธิที่จะมีโอกาสได้มาพิสูจน์ตัวเอง แบบนี้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ